และนี่ก็จะเป็นการแบ่งประเภทของไดโนเสาร์ค่ะ Ankylosaurus Theropod Theropod Stegosaurus Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Travel Back Through the Time to the Land of the Dinosaur ชื่อยาวมาก หนังสือเล่มนี้นะคะ จริงๆเนี่ยมีคู่แฝดของมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Animal ค่ะ แต่ว่าที่พิงพอไปเจอหนังสือเล่มนี้ในงาน Big Bad Wolf เนี่ย เราต้องรีบหยิบมาเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เล่ม Animal แล้วพิงก็มีความประทับใจนะคะ ในรายละเอียดของหนังสือมากๆค่ะ และเล่มนี้นะคะก็ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าเขาเล่าประวัติของไดโนเสาร์นะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะมีกำเนิดโลก ก่อนที่จะมีกำเนิดไดโนเสาร์นะคะ แล้วพอมาถึงเล่าถึงยุคไดโนเสาร์เขาก็แบ่งยุคของไดโนเสาร์ได้ละเอียดมากๆค่ะ แต่ว่าละเอียดแบบน่าติดตามนะคะ สีสันสดใสทุกหน้าเลยจริงๆ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะบอกความจริงเกี่ยวกับไดโนเสาร์หลายชนิดเลย ตั้งแต่ก่อนที่จะมีไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็รายละเอียดของไดโนเสาร์ชนิดต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ภาพสวยมากๆค่ะ อย่างหน้าแรกก็จะมาเจอไดโนเสาร์นะคะ เราเจอไดโนเสาร์นอกจากที่พิพิธภัณฑ์แล้ว เราจะยังมีไดโนเสาร์ไทม์ไลน์ด้านขวามือด้วยนะคะ แล้วก่อนยุคไดโนเสาร์จะเกิดล่ะ มันเป็นยังไงนะคะ ก็ตั้งแต่เกิดโลก เกิดสิ่งมีชีวิตนะคะ ใต้ผืนโลกค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เกิดสิ่งมีชีวิตใต้น้ำขึ้นมานะคะ มาเป็นสิ่งมีชีวิตบนบกค่ะ แล้วก็เจอภูเขาไฟระเบิดอีกครั้งหนึ่ง เขาจะพาเรากลับไปที่ Triassic Tourist ค่ะ และนี่ก็คือแผนที่โลกนะคะ เมื่อสมัยหลายร้อยล้านปีก่อนค่ะ แล้วเราจะเจอไดโนเสาร์ได้ยังไง แล้วก็ไดโนเสาร์ช่วงแรกๆนะคะ เป็นแบบไหน มีเกมให้เล่นด้วย แล้วก็จะไล่ไปเลยนะคะ โดยไดโนเสาร์แต่ละพันธุ์เขาก็จะมีชื่อพันธุ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีว่าเป็นไดโนเสาร์ เอ่อ ความหมายของชื่อคืออะไร ความยาวตัวขนาดแค่ไหน เป็นสัตว์กินพืชหรือว่ากินเนื้อนะคะ อาศัยอยู่ในช่วงไหน แล้วก็เจอใน เอ่อ บริเวณไหนค่ะ แล้วก็มีขนาดเปรียบเทียบกับมนุษย์ให้ด้วย ไดโนซาฟารีนะคะ หน้านี้สังเกตดีๆจะมีไดโนเสาร์ซ่อนอยู่ค่ะ หลายตัวเลย และอันนี้ก็เราก็จริงๆเราก็ไม่รู้นะคะว่าสีที่แท้จริงของไดโนเสาร์มันคือสีอะไรนะคะ ก็อาจจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันระบายสีได้ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็น Triassic Sea ค่ะ เป็นไดโนเสาร์ใต้ทะเลค่ะ มีหลายตัวมากๆเลยนะคะ ที่หิงก็ไม่รู้จัก นี่จะเป็นวิธีการวาดไดโนเสาร์แบบง่ายๆค่ะ ให้เด็กๆลองวาดกันนะคะ Sourcing Pterosaur Disaster ค่ะ ที่บอกว่าเกิดภูเขาไฟระเบิดแล้วไดโนเสาร์มันทำยังไงกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นการแบ่งประเภทของไดโนเสาร์ค่ะ แองคิโลซอรัส เทรโซพอด เซราพอด สเตโกซอรัส ซอโรพอด นะคะ มีขนาดของไดโนเสาร์ให้ดูด้วย เล่มนี้ค่ะมันสนุกตรงที่ว่านอกจากเขาไม่ได้บอกประเภทไดโนเสาร์อย่างเดียว เขายังบอกความรู้รอบตัวนะคะ เกี่ยวกับไดโนเสาร์เยอะมากๆ แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆระบายสีได้ด้วยค่ะ โอ้ ในหน้าตาเหมือนหนูมากเลยนะคะ Furry Mammal แรกๆ แล้วก็จะนกในช่วงแรกๆเป็นแบบไหน ให้มาลองวาดนกกันค่ะ โอ้ ตัวนี้สวยมากเลย Dinosaur or Bird นะคะ ก็มีการเปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะ Hot and Cold ไดโนเสาร์จะอยู่ได้หรือเปล่า Stegosaurus ค่ะ ให้ระบายสี ให้ลากเส้นต่อจุดนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ชอบไดโนเสาร์อยู่แล้วเนี่ย เล่มนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ สีสันเขาสวยงาม แล้วก็ความรู้แน่นมากๆเลยนะคะ แองคิโลซอรัส นะคะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เด็กๆชอบกันค่ะ แล้วก็ลูกของไดโนเสาร์นะคะ ที่ฟักออกมาจากเปลือกไข่ ไตรเซราทอปส์ค่ะ ไทแรนโนซอรัสเล็ก แล้วทำไมมันต้องมีหางยาวๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ balance นั่นเอง Noisy Dinosaur เสียงของไดโนเสาร์จะเป็นแบบไหน ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงนะคะ พาราซอโลพัส นะคะ ก็เป็นไดโนเสาร์ที่คาดว่านะคะ เขาจะทำเสียงจากตัวส่วนกลวงกระดูกบนส่วนหัวตรงนี้ของเขาค่ะ ไดโนเสาร์บินได้ วีโลซีแรปเตอร์ ค่ะ ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายล่ะ โอ้ อันนี้เหมือนช้างแล้วก็เหมือนไดโนเสาร์ด้วยเลยนะคะ ให้หาฟอสซิลค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นเฉลยค่ะ ก็อยากให้เด็กๆที่ชอบไดโนเสาร์นะคะ ไม่พลาดเล่มนี้ ถึงแม้ว่าสันหนังสือเขาจะไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะหลุดง่ายนิดนึง แต่ว่าที่เราได้ดูกันนะคะ เล่มนี้สวยและดีมากๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ